ทำไมสินค้าเกษตรราคาตกต่ำตลอดเวลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟัง กับผม Worapas บุญมั่น ในวันนี้เรามาพูดถึง ปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตก ของประเทศไทยนะครับ นั่นคือปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ทำไม ถึงตกต่ำซ้ำซากตกต่ำไม่หยุด ทั้งที่รัฐบาลก็พยายามที่จะหาวิธีแก้ปัญหา มาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอุดหนุน การรับจำนำนะครับ หรือการ กระจายสินค้านะครับ ก็ ช่วยอะไรได้ไม่มาก ช่วยได้แค่ ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แล้วก็ กลับมาตกต่ำเหมือนเดิม ท่านทราบไหมครับว่าทำไม ราคาสินค้าเกษตรจึงตกต่ำ ซ้ำซาก แล้วจะแก้ปัญหา ซ้ำซากนี้ให้เด็ดขาดได้อย่างไร ครับวันนี้ ผมจะเล่าให้ฟัง ครับ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยนะครับเป็น ลูกหลานเกษตรกร แล้วก็เรียน ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมบุรีรัมย์ มีชั่วโมงหนึ่งนะครับ อาจารย์สอนวิธีทำไวน์ ก็ให้ นักศึกษาเนี่ยนะครับหาผลไม้ แต่ละชนิดมานะครับที่ มีน้ำตาลนะครับคือมีความหวานเนี่ย มา เพื่อที่จะสอนทำไวน์ เพื่อนในห้องก็เอามาหลายอย่างนะครับสมัยนั้นยังมี มะเฟืองนะครับมีแตงโม บางคนก็มีกระเจี๊ยบนะครับบางคนก็เอาลำไยมานะครับ เพื่อที่จะทำไวน์ อาจารย์ก็สอนวิธีทำนะครับแล้วเราก็ทำเราก็ได้หมักไวน์กัน นะ เอาออกมาลองชิมเราก็เห็นว่าไวน์ที่ พวกเราทำที่เป็นนักศึกษาเนี่ย เป็นไวน์ที่ดีนะ น่าจะขายได้นะครับ ผมกับเพื่อนก็ คิด การใหญ่กันเลยครับว่า จะทำไวน์ขาย นะครับ แต่พอกลับไปถึงบ้านเท่านั้นแหละนะครับ เตรียมหม้อเตรียม อุปกรณ์มาแล้วนะครับพอนัดกันวันเสาร์ ไปที่บ้านผมไปทำไวน์กัน พ่อก็บอกเลยนะครับว่า อ้าว จะทำอะไรนะครับ บอกว่าจะทำไวน์ ทำทำไม บอกจะทำขาย เอ้า เขาบอกทำขายไม่ได้ ผิดกฎหมาย เอ้ย นี่แปลว่าอะไรครับ พืชผล การเกษตร ที่ปลูกโดยเกษตรกรที่ชาวบ้านจะทำเนี่ย มันทำไม่ได้ ทำขายไม่ได้ นะครับ แต่ผมก็เห็นเขาทำเหล้าขาย นะครับ พอได้ยินคำนี้เนี่ยนะครับ ผมสะกิดใจว่า เอ้ย ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงห้ามกันนะครับ คือของกินของใช้เนี่ย โดยปกติมันเป็นภูมิปัญญา มันเป็นความรู้ แล้วก็ห้ามได้เหรอ ห้ามไม่ให้คนทำได้เหรอ นะครับ ถ้าเขาห้ามท่านเจียวไข่เนี่ย ท่านจะรู้สึกยังไงนะครับ ห้ามเจียวไข่ เอง นะครับ ห้ามเจียวไข่กินเอง แต่ให้ไปซื้อไข่เจียว ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านนั้น ร้านเดียว ต้องคนนี้ถึงจะเจียวไข่ได้ ท่านคิดว่า กฎแบบนี้ถูกไหมครับ น่าคิดนะครับ ผมว่าไม่ถูก นะมันจะ กฎอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ จะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับ ผู้ที่ถูกบังคับใช้นะครับ แล้วก็ไม่สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบ ให้กับคนที่อยู่ในสังคม อันนี้คือกฎพื้นฐานนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูว่า เมื่อ ทำไวน์ไม่ได้เนี่ย ผมก็ติดใจมาตลอดนะครับ ผมก็เรียนที่ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ บริหารธุรกิจเกษตร นะครับ จบที่นั่นนะครับ แล้วก็ออกมาทำงาน อยู่กับพี่น้องเกษตรกร อยู่ ประมาณ 30 กว่าปีนะครับ ผมเข้า 31 เกษียณ 67 นะครับ 67 68 นะ ก็ 36 ปีอยู่กับพี่น้องเกษตรกร สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในวังวนนะครับ ก็คือ ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ มันจะไม่ตกต่ำได้ยังไงครับ เมื่อ มูลค่า ผลผลิตสูงสุดที่ชาวบ้านควรจะได้ ถูกตัดยอดเอาไปกินแล้ว นะครับ ทำไมผมพูดคำนี้นะครับ ข้าว มันสำปะหลัง อ้อย พืชผลทุกชนิดนะครับที่ มีแป้งและมีน้ำตาล สามารถที่จะทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ การขายผลผลิตในรูปของ วัตถุดิบนะครับ ถูกกว่าราคาสินค้าเกษตรแปรรูป ยิ่งแปรไปได้มาก ราคายิ่งสูงมาก นะครับ แต่ คนไทย ถูกจำกัดสิทธิ์ในเรื่องของการแปรรูปผลผลิต นะครับ ปลูกข้าวทำเหล้าไม่ได้ ให้ขายได้แต่ข้าว ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสุก ข้าวสวย ข้าวหลาม ขนม พอจะทำมากกว่านี้ไม่ได้ เราจึงเห็นคุณยายต้มเหล้า ถูกจับ คุณยายขายข้าวหมาก ถูกจับ ชาวบ้าน ทำเหล้าไว้กินเอง ถูกจับ มันใช่เหรอครับ มันใช่เหรอที่ สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ชาวบ้านทำได้อยู่แล้ว ทำกินเองก็ได้ ทำขายก็ได้ นะครับ แต่กลับถูกห้ามว่า คุณทำไม่ได้ แต่ให้บริษัทนี้ทำได้ ให้คนกลุ่มนี้ทำได้ นี่คือการผูกขาดทางการค้า ที่สร้างปัญหาราคาสินค้าเกษตรมาโดยตลอด นะครับ นี่คือปัญหา ต้องแก้ตรงนี้ครับ พรรคการเมือง นะครับ ตั้งแต่ตั้งพรรคกันมา นานหลายสิบปีนะครับ ก็เพิ่งมี พรรค หนึ่งนะครับ ที่ออกมาขยับเขยื้อน เรื่อง สุรานะครับ เรื่องเหล้า นะ ก็ปลดล็อกมาได้พอสมควร แต่การปลดล็อกนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังล็อกชาวบ้านอยู่อีก นะ ว่า จะต้องไปขออนุญาตถ้าจะทำกิน นะครับ ถ้าจะทำขาย จริงๆแล้วนี่คือสิทธิพื้นฐานในการประกอบอาชีพ นะครับ ใครทำดีให้ทำขายได้ ส่วนท่านอยากเก็บภาษี อยากควบคุมคุณภาพยังไง เชิญ นะครับ ตามสบาย เพราะว่าจริงๆแล้วประชาชนทุกคนมีหน้าที่ เสียภาษีนะครับ ถ้าทำมาหาได้ ในจำนวนเงินพอสมควรก็ยินดีจะเสียภาษีทุกคน เชื่อว่าไม่มีใครอยากหนีภาษีนะครับ นอกจาก บางคนเท่านั้น ที่มี ความคิดจะโกง ซึ่ง ถึงมีกฎหมายเขาก็โกงครับ เขาแก้กฎหมายโกงยังได้เลย ใช่ไหม มันจิ๊บจ้อยครับ จริงๆกฎหมายแบบนี้ไม่ควรมีนะครับ กฎหมายการผูกขาดทางการค้าเรื่องสุราเนี่ย คือ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำ ผมฟันธงเลยครับ เพราะว่า ตัดโอกาสชาวบ้านเยอะมากนะครับ ต้องแก้กฎหมายฉบับนี้นะครับ แก้น้อยไปครับ ยกเลิก นะครับ เขียนใหม่ดีกว่า เอาง่ายๆสั้นๆ ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไว้ บริโภคในครัวเรือนหรือขายได้ นะครับ กรณีที่ต้องการขาย ให้ไปจด นะครับ ทะเบียนการค้า เพื่อเสียภาษีตามระบบ เอาแค่นี้ครับ นะ ไม่ต้องมากำหนดว่าขั้นต่ำเท่าไหร่จะต้องทำอะไรยังไงนะครับ เพราะวิธีทำปัจจุบันเนี่ยใน YouTube มีเยอะนะครับ แล้วท่านไม่ต้องกลัวว่าเขาจะผลิตไม่ได้มาตรฐาน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเขาทำผลิตเองกินเอง ขายเองเนี่ย เขารักษาชื่อเสียงอยู่แล้ว นะครับ ดีกว่าจะทำให้ชาวบ้าน นะครับ คนไทยวันนี้เนี่ยนะครับ รู้ไหมว่า ท่านดื่มเหล้าอะไร ทำจากอะไร มีเหล้าบางยี่ห้อนะครับ ทำจากกากน้ำตาล มันควรเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือไม่ครับ ประเทศที่ ผลิตสินค้าเกษตรส่งออก แต่ประชาชนต้องกินเหล้าที่ทำจากกากน้ำตาลครับ ปกติกากน้ำตาลนี่ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ เขาจะใช้ ในการทำปุ๋ยนะครับ แต่ประเทศไทยทำเหล้าครับ ขายแพงด้วย นะครับ แล้วเหตุหนึ่งที่ทำให้ คนกินเหล้าเสียสุขภาพก็คือไอ้วัตถุดิบที่เอามาทำนี่แหละครับ ทำให้ เสียสุขภาพ ทำลายสุขภาพ คุณเอากากน้ำตาลมาทำเหล้า คุณจะหมักยังไง มันก็เป็น ผลิตผลจากกากน้ำตาล ใช่ไหมครับ นะ ในภาษาคอมพิวเตอร์เขาบอกว่า ถ้าเราใส่ขยะเข้าไป process ออกมาก็เป็นขยะ นะครับ อันนี้เรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหา ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ข้อแรก เรื่องแรกที่ต้องแก้คือ กฎหมายผูกขาดทางการค้า อย่ามัดมือมัดเท้าเกษตรกรในการที่จะแปรรูปผลผลิตการเกษตร ให้มีราคาสูงสุดก่อนจำหน่าย แค่นั้นครับ อย่าทำกฎหมายผูกขาดออกมาแบบนี้ นะครับ เพราะ เหล้าราคาสูงสุดก็ให้ ผลิตเหล้าได้ไม่กี่เจ้าใช่ไหมครับ ไม่รวยให้มันรู้ครับ นะ แล้วที่สำคัญวันนี้ ประเทศไทยควรเป็นประเทศที่ส่งออกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันดับต้นๆของโลก แล้วเราก็ควรที่จะมี เหล้าประจำชาติไว้รับแขก ไม่ต้องไปซื้อไวน์ไม่ต้องไปซื้อ วิสกี้หรือเครื่องดื่มอื่น มารับแขกในทำเนียบรัฐบาล หรือแม้กระทั่งในวงสังคม ของคนไทย นะครับ ถ้าฝรั่งมาเพื่อนต่างชาติมา เราต้อง เอาเหล้าดีๆของชาติเรารับแขกได้นะครับ ผมไปญี่ปุ่นก็ได้กินโซจู ได้กิน สาเก ก็เชิดชูอยู่ในระดับภัตตาคาร นะครับไปเกาหลีก็มีโซจู นะครับ ไปจีนก็มีเหมาไถ ไปฝรั่งเศสก็มีไวน์โอ้ชิมไวน์กัน หน้าแดงทั้งวันนะครับ มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาเชิดชูสิ่งที่เขาทำนะเขากินอะไรเขาก็เชิดชูนะครับแล้วสินค้าต่างๆเขาก็ขายได้ แต่ประเทศไทยเนี่ยกด เพื่อสร้างการผูกขาดทางการค้านะครับให้กับคนบางกลุ่ม เลิกเถอะครับ ท่านเลิกข้อนี้ก่อน นะครับแล้วราคาสินค้าเกษตรจะดีขึ้น นะครับ ข้อที่2อันนี้ไม่กังวลเลย นะครับเรื่อง คุณภาพพี่น้องเกษตรกร ทำได้อยู่แล้วคุณภาพขอให้ราคาขายมัน สมน้ำสมเนื้อนะครับ เรื่องที่3นะครับที่ต้องทำ ในระดับรัฐบาล ก็คือห้ามนำเข้า สารเคมีที่เป็นพิษ มาผลิตสินค้าเกษตร นะครับยาอะไรที่เขาห้าม นะครับสารเคมีอะไรที่เขาห้าม ปลอมปนในสินค้าเกษตรห้ามเอามาใช้สารเร่งต่างๆสารพวกนี้ ไม่ ควรจะนำเข้ามาในประเทศ ของพวกนี้ไม่มีในประเทศนะครับ ไอ้ที่เราโดนตรวจแล้วโดนกักเนี่ย ส่วนใหญ่นำมาจากต่างประเทศทั้งนั้น นะครับ ก็ ไม่ต้องนำเข้า แค่นี้บ้านเราก็ปลอดสารพิษ ในระดับที่สากลเขา ยอมรับกันแล้ว เราจะค้าจะขายอะไร ก็ไม่ติดขัด นะครับ ครับก็ ฝากไว้ให้ช่วยกันคิดนะครับว่า ถ้าจะแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ควรทำอย่างไร แต่ผมเสนอไว้แล้วท่านเห็นด้วยไหม ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ